สวัสดีครับ ผมไก่โตออโต้คาร์ครับ แล้วมาพร้อมกับกูรูหน้าเดิมอีกแล้วครับ คนนี้ครับ
สวัสดีครับผมบอยโตโต้คาร์ครับ
และช่วงนี้คือ
รถเข้าใหม่ครับผม
ครับ วัตถุประสงค์พี่บอย พูดไปเลยครับ
ตามชื่อเลยครับ
ครับ
ต้องการให้ลูกค้าได้เห็นรถเข้าใหม่นะครับผม่
ใช
ว่าที่โตโต้คาร์ของเราซื้อรถแบบไหนมาขายให้คุณลูกค้า
ที่เขาบอกว่ารถคัดสภาพ
อ่านะครับผมแล้วได้เห็นว่าการเก็บงานของเราเก็บยังไงบ้าง
เออนั่นแหละ ใช
เออ่นะครับผมเก็บอย่างไรเก็บแบบไหนเออใช้วัสดุดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผม
เออสีเสือใช้ยังไง
ใช
เออเอาอย่างนี้แล้วกัน
่นะครับผม แล้วก็รวมไปถึง กำหนดระยะเวลาการเก็บงานของเราด้วย
เก็บงานแล้วเสร็จ
ใช่ครับผมนั่นแหละวัตถุประสงค์กันเลยนะครับ
อ่า นะครับ อ่า พระเอกคันนี้ของเรานะครับ คือเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid รถปี สองพันยี่สิบ ครับ ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โตโต้คาร์ราคาก่อนเก็บงานนะครับ คันนี้ตั้งขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และเดี๋ยวเรามาพาชมรอบคันกันเลยนะครับ โดยกูรูบอยนะครับว่ารถคันนี้นะครับสภาพเป็นยังไง แล้วก็มีเก็บงานอะไรบ้าง เชิญพี่บอยเลยครับ
ครับ ครับผมก็เช่นเดิมครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่
อ่า นะครับก็ตามคอนเซปต์นะพี่บอยต้องเปิดฝากระโปรงก่อน
ด้านในห้องเครื่องเลยนะครับ ครับ นี่
อืม นะครับ
ดูกันที่เครื่องก่อนเลยนะครับผมอ่ะมากล้องมาดูใกล้ๆนะครับผมเครื่องจะเห็นได้ว่านี่เดี๋ยวเปิดดูก่อนนี่นะครับ
ครับ นี
นี่
่
แห้งๆนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะประเก็นต่างๆน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมไอ้พวกนี้
ครับ
ไม่ใช่น้ำมันซึมนะ เวลาเขาเติมน้ำมันเครื่อง
ครับ
มันจะมีหกบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆตามขอบปากแค่นั้นไม่ใช่เป็นการแบบซึมรั่วนะครับผมแล้วก็ประเก็นนี่ยังเป็นประเก็นเดิมซีลเดิมอยู่นะครับผมน็อตต่างๆยังไม่เคยขยับอย่างใดทั้งสิ้นนะครับผม
อืม อืม ครับ
นี่
แล้วก็ไอ้พวกสีเนี่ยพี่บอยผมถามหน่อยเถอะ
ถือว่าเป็น
มันเขาแต้มเล่นทำไมกันเนี่ย
ไม่ได้แต้มเล่นครับอันนี้แต้มคือเป็นเหมือนพวกจุด remark ต่างๆนะครับผมกันเวลาเรามีการไขหรือมาขยับน็อตต่างๆเนี่ยมันจะไม่ตรง mark ตรงจุดนะครับผมตัวนี้เขาก็
อ๋อ
ทำเป็นเหมือนให้รู้ไว้เนี่ยอย่างเงี้ยสีเหลืองเห็นไหม
ครับ
แม้แต่ปลั๊กตัวนี้ถ้ามีการถอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง นะครับเออก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้ฝากระโปรงหน้านะครับฝากระโปรงหน้าตัวนี้เดิมๆนะครับผม
อืม ครับ
เดิมดูยังไงนะครับผมเม็ดอาร์คต่างๆพวกนี้นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆพวกนี้บ่งบอกได้หมดว่าเดิมหรือไม่เดิมนะครับผมรวมไปถึงพวกน็อตต่างๆพวกนี้ก็ยังไม่เคยขยับเช่นกันนะครับผมน็อตไม่เคยขยับนะครับ เดิมทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวดูน็อตที่บังโคลนกันด้วยนี่อย่างเงี้ยยังไม่เคยขยับเหมือนกัน อันนี้เป็นลักษณะเดิมๆอันนี้บังโคลนหน้าขวาฝากระโปรงหน้า
อืม ก็คือสิ่งที่พี่บอยชี้ทุกจุดเนี่ยมันคือตัวตัวบอกบอกว่าสภาพรถเป็นยังไงอ่านะครับ
นะครับ อย่างเงี้ย โดยรวมถือว่าสภาพดีนะครับผมเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดนะครับผมไม่เคยซ่อมไม่เคยโอฮอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ body ด้านหน้านี่ถือว่าสวยเลยนะครับผมตัวนี้น็อตไม่มีขยับนะครับ
ครับ ครับ
มาดูในโดยรอบคันกันนะครับผมรอบๆคันก็จะเป็นเรื่องของการ เก็บงานเก็บเพื่อความสวยงามนะครับผมอันนี้เป็นรถเป็นสีดำเนาะ คือลูกค้าหลายๆคนผมเจอคำถามว่าทำสีทำไมใช่ไหมเวลามาซื้อรถมือสองเนี่ยผมได้มีโอกาสไปสัมผัสไปลองรถกับลูกค้าบ่อย
ครับ ใช่ อย่าว่าไปสัมภาษณ์เลย ผมเองก็เจอคำถามนี้
ๆครับทำสีทำไมก็ให้เห็นว่าเนี่ยทำเพื่อมันเกิดสาเหตุก่อนสาเหตุเป็นพวกสะเก็ดหินนะครับเราซื้อรถมารถมือสองรถ
รถการ รถผ่านการใช้งานนะพี่บอยเนอะ
ผ่านการใช้งานหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเป็นเรื่องของสะเก็ดหินแบบนี้นะครับผมแต่จะไม่มีแบบว่าชนบุบคูดแผลสดมาอย่างเงี้ยไม่มีให้กล้องได้ดูได้เลยรอบๆคันนะครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ยิ่งอันนี้รถสีดำมันก็จะชัดหน่อยอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ขนแมวขีดข่วนอะไรพวกนี้นะครับอ่ะอย่างเงี้ยท่อหัวทั้งหมดก็จะเป็นลักษณะของสะเก็ดหินซะส่วนใหญ่เลยแหละทั้งหมดเลยนะครับกับขนแมวผสมกันนะครับผมอ่ะมาในส่วนของล้อกันบ้างไล่ไปนะครับผมตัวนี้โอ้เหมือนยางใหม่เลยตัวนี้
ใช่ ยี่ห้อดันลอปด้วยนะ เป็นแบรนด์ต้นๆนะ
ล่องลึกนะครับผมโอ้ลึกจะเป็นเซนแล้วเนี่ยเหมือนใหม่เลยนะครับผมดอกนิ่มนะครับตัวนี้ปีสองพันยี่สิบสี่
อืม ครับ
สี่ห้าหมื่นโลลูกค้าขับได้สบายๆสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวดูสีโดยรอบกันไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสะเก็ดหินนี่แหละครับขีดข่วนอย่างเงี้ยขนแมวเนี่ยสะเก็ดหินเนาะเนี่ยนะครับเนี่ย
ครับ บางที่สะเก็ดหินนี่ก็เหมือนกับ ผมดูบางจุดเนี่ยเหมือนแบบหัวปากกานะขนาดว่าหัวปากกา
เล็กครับเล็กครับ
เล็ก แต่เนื่องจากรถเป็นสีดำ
ใช่ครับ
ก็อาจจะเห็นชัดหน่อย
พอเวลาเล่นรถเป็นสีเทาสีบรอนซ์เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ อืม
สะเก็ดหินโดยรอบเลยนะครับผม
ครับ
อ่ะก็ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมีการทำสีให้ใหม่นะครับผมเอามาดูภายในกันบ้างคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เจ้าของเดิมต้องบอกว่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยภายในนี่แทบไม่ต้องเก็บงานก็ได้นะพี่ไก่ตัวนี้ไล่ไปเลยผ้าหลังคานะคอนโซล
ครับ อืม ครับ
เพดาน
ครับ
คอนโซลช่องแอร์
อืม
พวงมาลัยช่องแอร์ที่ผมกำลังบอกว่ามันไม่มีแตกไม่มีหักคือบางคนนะชอบเอาพวกเหน็บน้ำหอม
อ่า น้ำน้ำหอมเปล่าอากาศรถยนต์
หรือว่าไอ้ขาโทรศัพท์อะไรที่เอาไปเหน็บตั้ง
ไอ้พวก car holder ที่แบบว่าเออเหน็บโทรศัพท์
เออพวกนี้ต้องบอกนะครับผมแนะนำกันเลยว่าไม่ควรเอาไปทำแบบนั้น
ครับ
ช่องแอร์ในการที่จะเปลี่ยนได้เนี่ยช่องแอร์ไม่แพงนะประมาณ สองพัน
อืม
ค่ารื้ออีกประมาณพันกว่าบาทไม่ต้องรื้อคอนโซลครับ
กับไอตัวจับครับ จับโทรศัพท์
ใช่ เพราะว่าบางช่อง
ซื้อมาสี่ห้าร้อย
แผ่นช่องแอร์เนี่ยมันบางๆมันพร้อมที่จะหักเสมอนะครับผมตัวนี้แม่แนะนำเลยเราเจอกันนะครับผมเลยรู้เลยอ่ะอย่างนี้นี่พวงมาลัยนี่ไม่มีถลอกไม่มีนั่นเลยหัวเกียร์ดีมากเนี่ยถ้าจะทำนะจะเสนอเป็นปีกเบาะตรงนี้แล้วกันมียับยับหน่อยนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเบาะคนขับเนาะมียับยับย่นย่นเดี๋ยวตัวนี้เราเปลี่ยนหนังให้
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ เออรอยยับย่น แต่ถามว่าไม่มีซุดนะพี่บอยถ้าเมื่อถามผมนะใช่
ไม่มีฟองน้ำยังตึงอยู่เลยนะครับ
ตอนนั้นยังแน่นอยู่เลยนะ
ครับมัน
ครับ
ก็ถือว่าอันนี้ใช้งานปกตินะครับผมแล้ว
แต่ก็เพื่อความเนียบนะพี่บอยนะเออ
เพื่อความเนียบใช่นะครับแผงประตูอะไรยังดูดีอยู่ดูเลยสครับเพจยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลยนะครับ
อืม
เห็นไหมฮะแล้ว body อ่ะเดี๋ยวดู body ไปด้วยในตัวเลย
อ่าดูควบคู่ไปเลย
ครับผมนี่
คลิปจะได้กระชับนะครับ
ครับ
อ่า
<coughs> นี่ตัวนี้ confirm เลยเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยงามเดิมจากโรงงานประกอบมายังไงอย่างนั้นเลยครับ
คืออย่างนี้คือเดิมใช่ไหมพี่บอย
เดิมครับผม
ครับ
สีไม่มีเป็นเหลื่อมล้ำสติกเกอร์ต่างๆซับในไม่เคยมีการพ่นไม่มีการเคาะซ่อมแต่อย่างใดนะครับผมนี่อ้าว
ครับ อืม
มาตัวนี้ได้พรมกระดุมด้วยนะ
ก็เดี๋ยวพี่บอย หึ
ได้พรมกระดุมด้วย
โอ้โห
เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะพรมกระดุมชุดนี้ก็หลายตังค์นะ
ครับ
มันดูให้รถดูเรียบร้อยด้วยกระดุมเม็ดเล็กตัวนี้สวยนะครับผมอ่ะนี่แถบขวาเดิมห้องเครื่องเดิมมาแล้วนะเอาไล่ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มาดูด้านท้าย <coughs> ท้ายตัวนี้ก็ ด้านบนก็จะมีลักยิ้มหน่อยเห็นไหม ลักยิ้มนี่ถ้าเกิดจากกล้องอาจจะมองยากหน่อยมันต้องดูเป็นเรื่องของเงาแสงเพราะมันเป็นลักษณะของการบุกบุกของลักยิ้มนะครับผมมีขนแมวนะครับผมขีดข่วนบางๆกระชนหลังก็เช่นกันนะครับ
อืม ครับ
ขนแมวขีดข่วนบางๆอ่ะ มาดู body ด้านท้ายกันนะครับผมอุปกรณ์ฉุกเฉิน เกี่ยวกับพวก
อยู่ครบ
ถอดล้อปะยางอะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับผมอ่ะสีพื้นห้องโดยสารอันนี้เดิมๆนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีแต่อย่างใดนะครับผม
อันนี้รถเข้าใหม่จริงนะ ข้างหลังนี่แบบ
ครับ ก็มีมีฝุ่นมีอะไรมีธรรมดาครับผม
<laughs> เคอะ อืม
คือตามอย่างที่บอกครับเราเรียวๆนะครับ
ครับ
ให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ นี่ ด้านท้ายก็เป็นเรื่องของสะเก็ดหินแล้วครับนะครับกับขนแมวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมีขนแมวบางๆพวกนี้ขนแมวบางๆเป็นเส้นๆนะครับ
แต่เพราะเป็นรถสีดำนะพี่บอยเนอะมันก็ค่อนข้างจะเห็นชัด
ใช่แล้วเนี่ย สะเก็ดหินจุดเล็กๆนะครับ
ครับ
เนี่ยสะเก็ดหินนะครับ นี่โดยรวมเลยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยในเรื่องสีนะครับผมเดี๋ยวตัวเนี้ยเราทำสีให้ใหม่หมดเลย <coughs> ทั้งคัน
อืม อื
<coughs> ทั้งคันนะครับผมแล้วไม่ต้องลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะตัวนี้เราใช้
ม ครับ
ทู เค นะครับผมสีแห้งช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทู เค คืออะไร
เป็นสีแห้งช้า
ครับ
นะครับผมก็จะเป็นพวกเต็มระบบเลยทั้งทั้งสีแล้วก็ทั้งแลกเกอร์ด้วยนะครับผม
อืม
อ่าเรายอมจ่ายเพิ่มเพื่อให้ลูกค้าได้ สิ่งที่ดีสิ่งที่คุ้มค่าไปนะครับผมพวกนี้รถพวกซุปเปอร์คาร์ใช้กันนะ
อืม อืม
เออประกอบโรงงานประกอบรถป้ายแดงหรือผู้ผลิตเขาก็ใช้กันตัวนี้ซึ่งเราก็มาตรฐานเดียวกันเลย
ก็คือพูดง่ายๆก็คือ มาตรฐานเดียวกับออกห้างป้ายแดง
ใช่ใช่เพราะจริงมันจะมีเกรดที่รองลงมากว่านี้คือพวกสีแห้งเร็ว
อืม ครับ
ทูเค นะครับผมอันนั้นมันก็ save cost ค่าใช้จ่ายกันลงมาแต่เราไม่ได้เลือกใช้ตัวนั้นไงตัวนี้พวกนี้ลูกค้าไปใช้ก็ใช้กันได้ยาวๆยืดอายุการใช้งาน
อืม ครับ ครับ
คงทนต่อแบบ สมมติสะเก็ดหิน
รอยขีดข่วน
ขีดข่วนแล้วบางทีมันอาจจะเห็นรอยบ้างแต่มันเอามาขัดแล้วมันหาย
อืม อืม เพราะว่ากว่าจะผ่านชั้นแลกเกอร์อ่า
เออ คือแลกเกอร์เขาจะแข็งใช่นะครับผม
มาถึงเนื้อสี
ใช่
อ๋อผม get แล้ว
อ่านะครับผมเอ้า
ครับ อ่ะมาดู body กันต่อเลยนะครับ
ก็จะบอกว่าที่โตโต้คาร์เราใช้ตัวนั้นนะครับผมเราใช้สีแบบนั้นนะครับอ่ะมาดูเรื่อง body กันต่อตัวนี้ก็ยังคงเดิมนะครับผมโตโยต้าก็จะมีเพจ บอกลักษณะของพวกเลขตัวถังเลขอะไรอยู่นี้วันเดือนปีผลิตจะอยู่ตรงนี้ผมบอกอยู่
บอกแม้กระทั่ง Pantone สีนะ
ใช่ครับผมนั่นแหละก็จะมีโค้ดอยู่นะครับผม
อืม
อ่ะ นี่นะครับ ก็สรุปได้ว่าคันนี้เดิมทั้งคัน
ครับ
น็อตไม่มีขยับนะครับอ่า
อืม แล้วอันเนี้ย พี่บอยพูดอย่างเงี้ย ลูกค้ายังแบบว่ายังมีความกังวลอีกเรามีอะไรมายืนยันลูกค้าอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อ๋อมีอย่างแน่นอนครับลูกค้าไม่ใช่เรื่องหนึ่งด้วยหลายเรื่องเลยนะครับผมอย่างเริ่มแรก
ครับ อ่าครับ
<coughs> ลูกค้าสามารถพาช่างมาดูได้
อืม
นำรถไปเช็คศูนย์ก็ได้ยินดีนะครับผม
ครับ
อันดับที่สองเรายังมีระบุในสัญญาให้อีกชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้รับซื้อคืนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีบริษัทที่เขา เชี่ยวชาญเรื่องการตรวจสภาพ body รถยนต์นะครับผมของเราจะเป็นอย่าง Google Inspection
Google Inspection
อ่ะใครไม่รู้จักไป search อยู่ใน Google
ครับ
อ่า Google Google Inspection นะครับผมเป็นบริษัทที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องการตรวจสภาพรถจากอันดับหนึ่งเลยจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าไปจ้างเขามาเนี่ยสามสี่พันมีห้าพันมีอยู่แล้ว
อืม ไอ้บริษัทที่ว่าเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือไงพี่บอย
อ่ามีนะครับผมไฟแนนซ์ต่างๆ สถาบันการเงินให้การยอมรับเขาทั้งหมดนะครับเขาตรวจสามร่วมนู่นสามร้อยสี่สิบสี่รายการทั้งคันนะครับผมมีใบ
ครับ อืม ครับ
cer ออกมาละเอียดยิบ
อืม ก็คือ
อ่า
ลูกค้าสามารถขอดู report ได้
อ่าเรามีให้ไงโดยที่ลูกค้าก็ได้ผลประโยชน์ไปลูกค้าไม่ต้องเสียเงิน
อื
อ่าลูกค้าไม่ต้องเสียเงินจ้างเอง
ม ครับ
อ่านะครับผมนั่นแหละ
ก็นี่ก็คือเหมือนกับคลายความกังวลไก่เนี่ยเป็นฐานะเซลล์ก็สามารถไปคุยได้
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหขอบคุณข้อมูลพี่บอยมากนะครับ
ครับนั่นแหละ
ก็อ่ะเดี๋ยวคันนี้เหลืออย่างเดียวพี่บอย
คือจริงๆเราต้องไปลองขับกันอีกด้วยนะ
ใช่
ครับผมต้องไป test ระบบต่างๆสมรรถนะเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์เกอร์นะครับผม
ใช่ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ปกติไหมสมบูรณ์ไหมต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่า
อ่ะ ครับ งั้นเดี๋ยวเราตามไป test รถคันนี้กันเลยครับ
ครับผมป่ะไปกันเลย
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในรถนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่บอยเริ่มก่อนเลยนะครับว่า
ครับ ก็เดี๋ยวผมขอดูระบบนะครับผมพวกเครื่องเสียงพวกอะไรหน่อยในหน้าจอสัมผัสได้นะครับผมใช้งานได้นะครับผม multi ต่างๆใช้งานได้นะครับผมปรับได้แอร์เย็นอยู่แล้วเนาะ
ครับ
กระจกปรับข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับผมสลูปนะใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับผม
อืม
คือที่เราเช็คเนี่ยเราเพื่อหาจุดเปิดเจอจุดไหนที่มันไม่ปกติเราก็จะได้แก้ไขก่อนนะครับผมแต่ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลนะสมมติลูกค้าจองรถกับเราเนี่ยก่อนที่ลูกค้าจะรับรถหรือเราจะปล่อยรถเรามีการตรวจเช็คซ้ำให้อีกรอบนึงอยู่แล้ว
ครับ ก็คือก่อนส่งมอบ
มี
ทางพี่บอยก็จะต้องมีการตรวจเช็คก่อนอยู่แล้วนะครับ
ใช่นะครับผมระบบทุกอย่างต้องใช้งานได้แบบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวขอลองระบบเกียร์นิดนึงนี่จอดอยู่กับที่เข้าเกียร์ถอยกระตุกไว้พี่ไก่
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกเลยเนาะ
อืม
นะครับผมนี่ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าพวกยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์อะไรเงี้ยยังปกติอยู่เดินหน้าถอยหลังเห็นไหมไม่มีกระตุกเลย
อืม
ไม่มีกระชากไม่รู้สึกเลย
อ่ะกล้องก็ชัดอยู่นะ
ชัดครับชัด
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปลองข้างนอกกัน
ก็พูดถึงเนี่ยการขับขี่ในตลาดเนี่ยก็ถือว่ารู้ได้บางอย่างในเรื่องช่วงล่างนะเพราะมันจะมีพวกผ่านพวกลูกระนาดอะไรก็ดีนะครับพวกหลุมบ่อรอยต่อถนนนะครับในตลาดเนี่ยผมนั่งฟังอยู่เนี่ยผมยังเงี่ยวผมน่าจะเอาหูแนบกับพื้นรถอยู่แล้วยังไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
ได้ครับ เงียบครับเงียบนะ
เออ
เดี๋ยวเจอระนาดเนี่ยเมื่อกี้เจอระนาดเจอร่องน้ำเจอรอยต่อถนนเจอหลุมเล็กๆเจอหลุมขนาดกลาง
ครับ ครับ อืม
ไม่มีอะไรฟ้องมาเลยแล้วนี่เดี๋ยวเราจะเจอระนาดที่ใหญ่ที่สุดในตลาดอีกครับคือระนาดนี้ระนาดนี้
อันนี้สูงจริง
ระนาดปูนเราสร้างขึ้นมาเองนะครับผม
นะครับ
เงียบไหมฮะ
เงียบเงียบเงียบ
เออไม่มีเสียงแทรกซ้อนกันเลยนี่ผมเบาแอร์เพื่อต้องการฟังด้วยนะ
อืม
อืมนะครับ ถือว่าผ่านเลยคันนี้นะครับผมไม่ไม่มีเสียงแหลกคอกแคกอะไรอย่างเงี้ยพวก
ครับ
ลูกมงลูกหมาก บูทต่างๆอะไรพวกนั้นไม่มีไม่ไม่มีผิดปกติเข้ามาเลยเบ้าโช้คอะไรพวกนั้นไม่มีเลยครับ ไม่มีเสียงพวกนี้แทรกซ้อนขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยว เราไปลองใช้ความเร็วกันไปดูการทรงตัวไปดูการกำลังเครื่องไปดู การเปลี่ยนเกียร์ของเขาหน่อยนะครับ
ครับ
โอ้หลังติดเบาะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้กำลังดี
อืมอัตราเร่งดีนะ
อย่างว่าครับเขาเครื่อง สองพันห้าร้อย ด้วยเนาะ
ครับ
มันก็จะให้อัตราเร่งที่ดีนะครับผม ไฮบริดก็ได้ความประหยัดอยู่แล้วนะ
ครับ
นี่คอสะพานเนี่ยผมปล่อยมือเลยเห็นไหม
อืม
จำนิ่งๆเลยนี่เบรกเลยนะนี่ร้อยนึงแล้วนะแป๊บเดียวขึ้นร้อยนะครับผมเนี่ย
ไม่มีสั่นไม่มีเลยนะ
นิ่งๆเลยนะครับผมนะ เบรกไม่มีสถานสู้เท้าเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมลองปาดซ้ายปาดขวาดูหน่อยโอ้โห
อืม
ไม่โค้งนะการทรงตัว
ใช่ครับ
อืม เนี่ย โอ้หนึบดีให้ผมรู้สึกว่าหนึบอะหนึบ นะครับหนึบกระชับรู้สึกปลอดภัยนะครับผมนี่ร้อยยี่ร้อยสามแล้วนะนี่เบรกกระชั้นหน่อย เออใช้ได้เลยคันนี้นะครับผม
สภาพดีมากๆเลยนะพี่บอย
ครับ confirm เลยว่าใครได้คันนี้ไปแล้วผมรู้สึกมันนุ่มด้วยน่าจะเป็นด้วยยางด้วยนะครับอันนี้มีส่วนสำคัญเลย
ครับ อืม
ยางเนี่ยมีส่วนกับการขับขี่เยอะมากนะครับผม
ครับ
เนาะตัวนี้อย่างที่บอกเจอยางปียี่สิบสี่เข้าไปแล้วดอกนี่ผม หนามากจะเหมือนยางใหม่เลยนะครับผม
ครับ
เลยให้ความรู้สึกว่านุ่มนุ่มนะครับ โอเคเลยคันนี้ใครได้ไปใช้นะครับผมผม confirm ให้เลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
แปลว่าคันนี้พี่บอย confirm เรื่องของการขับขี่นะ
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปบรรยายสรุปกันครับ
ครับผม
อ่ะหลังจากไปทดลองขับกับพี่บอยมาแล้วนะครับก็ต้องให้พี่บอยนะครับบรรยายครับว่าการขับขี่คันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็โอ้ ถือว่าเป็น Camry ที่สมบูรณ์แบบแล้วกันนะครับผม
ครับ
<coughs> แล้วเจอยางอย่างนี้ด้วยคือยางเป็นเหมือนรองเท้าเราอ่ะมันมันได้สัมผัสว่าเออมันนุ่มอ่ะอันนี้ดอกดอกหนาจริงๆดอกเต็มจริงๆ
อืม ครับ
เหมือนแบบเหมือนยางใหม่เลยนะครับผม
ครับ
มันเลยสัมผัสที่ว่านุ่มนะครับผมแล้วเงียบนะครับแล้วก็เครื่องยนต์อัตราการเร่งอะไรพวกนี้ปกติดีมากนะครับผมไม่อืดนะครับแล้วก็
ใช่
เสียงช่วงล่างต่างๆนะไม่มีความผิดปกติที่แทรกซ้อนขึ้นมาพวกแหลกพวงมาลัยลูกมงลูกหมากอะไรถือว่าโอเคเลยเกียร์เกอร์เปลี่ยน smooth เลยครับนะครับ
แอร์เย็น
แอร์เย็นนะครับผมพูดง่ายๆว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ว่า
เพลงเพราะ
confirm ให้เลยใครได้ไปใช้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผม
ครับ
ค่อนข้างเจ้าของเดิมดูแลรักษามาเป็นอย่างดีขนาดการเก็บงานถ้าไม่ใช่รถสีดำนี่ถ้าไม่ทำสีนี่เหมือนเบาะจริงๆไม่ต้องทำนะครับ
ครับ
เออทำเพื่อความเนียบเท่านั้นเองนะครับผม confirm เลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับแล้วคันนี้เดี๋ยวมีเก็บอะไรบ้างพี่บอยแล้วระยะเวลาในการเก็บงานเนี่ยใช้เวลานานไหม
ก็อย่างที่บอกครับจริงๆเราเก็บแค่สองอย่างนะคันนี้
ครับ
ทำสีให้นะครับผมแล้วก็เราจะซ่อมเปลี่ยนหนังตรงช่วงปีกเบาะนี้ให้ที่มันยับยับอ่ะเออที่มันยับยับอ่ะนะครับผมนั่นแหละนะครับก็มีแค่สองอย่างนี้เอง
ฝั่งคนขับ เออที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้ครับ อืม
นอกนั้นสมบูรณ์ดีอยู่แล้วนะครับผมระยะการเก็บงานก็คันนี้ก็จะอยู่เอ่อแล้วเสร็จวันที่เก้า
เก้านะครับ
เก้า กรกฎาคมนี้นะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม
อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอสรุปราคานิดนึงนะครับราคาก่อนเก็บงานครับของเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid รถปี สองพันยี่สิบ สีดำสวยๆคันนี้นะครับราคานะครับที่โตโต้คาร์ตั้งขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพร้อม warranty ในเรื่องของเครื่องยนต์และระบบเกียร์พร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกนะครับฉะนั้นถ้าเผื่อลูกค้านะครับเปิดดูคลิปนี้แล้วนะครับมีคอมเมนต์หรือสงสัยใดๆนะฮะ
ครับ
ก็พิมพ์กันมาได้นะแอดมินเรายินดีตอบทุกข้อสงสัยนะครับหรือว่าสายด่วนมาเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับแล้วคลิปนี้ครับไก่และพี่บอยก็ขอลาไปก่อนครับแล้วมีคันไหนมาเดี๋ยวเรามาแนะนำกันอีกเนอะ
ได้ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ